ใหม่ดาวิกาเฉลยความจริง หลังทนทุกข์นานนับปีถูกวิจารณ์คลั่งผอมเห็นกระดูก เรียกได้ว่าก่อนหน้าทำเอาชาวเน็ตเป็นห่วงเมื่อนางเอกดังใหม่ดาวิกาโพสต์ภาพล่าสุดรูปร่างดูผอมจนเกินงาม งานนี้คอมเมนต์สนั่นเช่นผอมเกินไม่เหมือนผอมที่ออกกำลังกาย แต่ผอมเหมือนอดอาหารเปลี่ยนวิธีลดน้ำหนักเถอะ ค่ะน้องดาวิ ในรูปดูผอมแบบไม่สวยดูไม่สมส่วนค่ะ ความคิดเห็นส่วนตัวผอมมากน่ากลัว ล่าสุดใหม่ดาวิกานั้นก็ได้เฉลยความจริง หลังทนทุกข์นานนับปีหลังถูกวิจารณ์สนั่นผอมจนเห็นกระดูก โดยเธอนั้นได้โพสต์ภาพหลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ผอมเกินไป คลั่งผอมผอมจนเห็นกระดูก ที่แท้เป็นเพราะงานชิ้นนี้ที่เธอตั้งใจทำสุดๆ ซึ่งเธอระบุข้อความว่าตุ้มเราดีใจมากๆนะที่ได้รู้จักกับเธอ หลังจากนี้ไปเธอจะอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของใจของเราเสมอ หวังว่าในวันหนึ่งเราคงจะได้เจอกันอีก ไม่คิดว่าจะอินกับบทนี้มากจนทำให้เขามีชีวิตขึ้นมาจริงๆ ช่วงที่ถ่ายเรื่องตลก หกสิบเก้า The Series เป็นช่วงเวลาที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นกับใหม่มากมายจริงๆ มันสอนบทเรียนสำคัญมากๆให้กับใหม่ว่าชีวิตเราไม่ได้มีแค่วันที่มีความสุข มันก็มีวันที่โคตรแย่เหมือนกัน โพสต์นี้มีไว้เตือนใจตัวเองว่าเธอเก่งมากนะ ที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ ไม่มีใครรู้จากเราเท่าตัวเราเอง เลิกกดดันตัวเองแล้วหันมาภูมิใจในตัวเองบ้างนะ เรื่องความผอมในช่วงนั้นที่ทุกคนสนใจและแสดงความเห็นเป็นห่วงกันมามากๆ วันนี้ใหม่สามารถบอกทุกคนได้แล้วว่า มันมาจากความตั้งใจจะถ่ายทอดบทตุ้มในซีรีส์เรื่องนี้ ให้เขามีชีวิตของตัวเองในแบบที่ทุกคนได้เห็นและใหม่เองก็ไม่คิดจะกลับมาผอมเบอร์นี้อีกแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะงานนี้ ขอบคุณทุกความห่วงใยของทุกคนในช่วงเวลานั้นด้วยนะ ยังไงก็ฝากทุกคนบอกต่อกับคนที่ยังเข้าใจผิดด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมบอกพวกเขาด้วยว่าให้มาดูเรื่องตลก หกสิบเก้า กันเยอะๆ วันที่ หก กันยายนนี้ หนึ่งเก้าศูนย์ ประเทศทาง Netflix